เหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่ส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานร้อนแรงมาโดยตลอดในฤดูกาลนี้ คือฟอร์มการเล่นที่สุดจะเฉิดฉายของมาคัส แรชฟอร์ด แนวรุกทีมชาติอังกฤษเป็นหัวใจสำคัญในแผงเกมบุกของทีมปีศาจแดงอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่จะคอยซัลโวประตูคู่แข่งเท่านั้น เขายังมีทีเด็ดเรื่องการแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูอีกด้วย นี่ถือเป็นการกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งของแรชฟอร์ดหลังจากที่เขาเคยโดนวิจารณ์อย่างหนาหูในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะอะไรดาวเตะวัยเบญจเพสถึงสร้างอิมแพคให้แมนยูฤดูกาล 2022-23 ได้ขนาดนี้ มีแนวทางใดที่ปลุกเด็กสร้างของปีศาจแดงให้กลับมาเป็นนักเตะระดับท็อปได้อีกครั้ง หาคำตอบพร้อมกัน จากดาวโรจน์อนาคตไกล สู่ดาวเตะที่มาพร้อมเสียงวิจารณ์ มาคัส แรชฟอร์ด โด่งดังเป็นพลุแตกมาตั้งแต่สมัยที่เขาได้โอกาสลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลเดบิวต์คือฤดูกาล 2015-16 โดยวัย 18 ปี ดาวเด่นรายนี้ฝากผลงานและสถิติสำคัญให้กับทีมอยู่ไม่น้อย เป็นเจ้าของสถิตินักเตะของทีมที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในการแข่งขันระดับทวีปยุโรป หลังมีชื่อซัลโว 2 ประตูในเกมอัดมิดทิลแลนด์ 5-1 ในศึกยูโรปาลีก แซงหน้าสถิติเดิมของจอร์จเบสก่อนที่เวลาต่อมาจะโดนเมสันกรีนวูดทำลายต่อ โดยสถิติในฤดูกาลแรกผ่านการลงสนาม 18 นัด และซัดไปถึง 8 ประตู ทั้งยังถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ไปลุยฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร 2016 ด้วย อย่างไรก็แล้วแต่การที่แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนแปลงกุนซือบ่อยก็ส่งผลกระทบมายังตัวแรชฟอร์ดด้วยเช่นกัน และนั่นก็ส่งผลมาถึงเรื่องความสม่ำเสมอของฟอร์มในการเล่นไปด้วย จากดาวรุ่งที่มีแววเฉิดฉายบนถนนลูกหนังได้ในทุกๆปี แรชฟอร์ดกลายเป็นเป้าโจมตี และถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อคนลูกหนัง ตลอดจนแฟนๆว่าเป็นนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นแบบ 3 วันดี 4 วันไข้ ทั้งยังมีประเด็นที่เขาโดนวิจารณ์ว่าสนใจเรื่องนอกสนามมากเกินไปอีกด้วย อย่างที่แฟนบอลทราบกันดีว่าอิทธิพลนอกสนามของแรชฟอร์ดก็ได้สร้างอิมแพคเช่นกัน เขามักจะทำงานด้านการกุศลมากมาย โดยเฉพาะการมอบโอกาสให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคม หรือจะเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บที่มีให้เห็นอยู่ไม่น้อย มีช่วงที่เขาเคยเจ็บทั้งหลังและไหล่ ซึ่งกินเวลาพักฟื้นฟูอาการ และต้องหายจากทีมไปร่วม 10 นัด ในฤดูกาล 2019-20 และ 2021-22 การถูกเหยียดผิวในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร 2020 หลังยิงจุดโทษไม่เข้า ก็กดดันหนักจนส่งผลถึงสุขภาพจิตเช่นกัน ก็ไม่แปลกที่เมื่อเขาโดนโจมตีเรื่องจิตใจจะส่งผลไปถึงฟอร์มในสนามด้วย จนหลายๆ ครั้งภาษากายที่เขาแสดงออกมาเสมือนคนที่ความมุ่งมั่นจากช่วงเป็นดาวโรจน์หมดไปแล้ว นี่จึงทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกเสียดาย และเหนื่อยที่ต้องมาลุ้นฟอร์มของแรชฟอร์ดแบบนัดต่อนัด นั่นเพราะหลายคนคนเชื่อมาตลอดว่าเขาไม่ดีพอที่จะพาตัวเองไปได้ไกลกว่านี้ การเข้ามาของเอริกเทนฮาก 2021-22 หรือฤดูกาลก่อนหน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงเก้าอี้กุนซือใหญ่อีกครั้งหนึ่ง มาคัส แรชฟอร์ดก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้น่าผิดหวัง เขามีสถิติการลงสนามรวมทุกรายการ 32 เกม แต่แปรเปลี่ยนเป็นศพอให้ทีมได้แค่ 5 ลูกเท่านั้น แถมยังมีประเด็นไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ที่ราฟ รังนิก ไม่การันตีตัวจริงให้กับเขา ถึงขั้นมีข่าวลือว่าแรดฟอร์ดอาจพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีม หากอนาคตของแข้งเบอร์ 10 แห่งโอลด์แทฟฟอร์ดยังดูไม่แน่นอน เพราะคิดว่าตัวเองมีโอกาสลงเล่นน้อยกว่าที่ควรจะเป็น การเข้ามาของเอริกเทนฮากในช่วงแรกเริ่มคุมทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เขามาพร้อมความใส่ใจและจริงจังกับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงกลางปี 2022 อย่างการเห็นต่างกับมุมมองของราฟ รังนิกที่เคยรับบทบาทเป็นที่ปรึกษาทีมในช่วงสั้นๆ ที่บอกให้ทีมดึงนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพ 10 ราย เพราะลึกๆแล้วเทนฮากเชื่อว่าขุมกำลังปัจจุบันมีดีพอที่จะเกาะกลุ่มท็อปของตารางได้ เช่นเดียวกับข่าวการตั้งกฎเหล็กที่หวังให้นักเตะยึดถือเป็นแนวทาง เช่นการห้ามมาสายระหว่างประชุมหรือซ้อม การควบคุมมวลร่างกายให้เหมาะสม ไปจนถึงการเข้ามาพูดคุยตรงๆ กับเขาได้เลยทันทีและอื่นๆ ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบวินัย สร้างสปิริตทีม และเสริมทัศนคติสู่ความเป็นผู้ชนะผ่านเรื่องเล็กๆ แต่ก็มองข้ามไปไม่ได้ ฟอร์มในสนามก็เช่นกัน เพราะเอริกเทนฮากจะเน้นสไตล์ฟุตบอลแบบสมัยใหม่ ครองบอลเหนียวแน่นและเสียบอลยาก พร้อมกับรักษาความยืดหยุ่นของทีมไปด้วย อย่างการใช้เกมสวนกลับที่แม่นยำแบบในยุคของกุนซือคนก่อน ซึ่งนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นยุคก่อนที่เทนฮากจะเข้ามาคุมจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เริ่มเป็นทีมที่แพ้ยากขึ้น นักเตะค่อยๆซึมซับวิธีการของเฮดโค้ชแดนดอกทิวลิปจนมีส่วนสำคัญที่ส่งให้ทีมเกาะอันดับท็อปโฟร์โดยมีมาคัส แรดฟอร์ดเป็นเจ้าของดาวซัลโวรวมทุกรายการของทีมในเวลานี้ การขัดเกลาให้มาคัส แรดฟอร์ดกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีได้ ส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็เพราะเอริกเทนฮากเพิ่มรายละเอียดยิบย่อยในตำแหน่งทีมโค้ชเข้าไปด้วยก่อนเริ่มซีซั่นใหม่ กุนซือดัดไปดึงเบนนี แมคคาที อดีตกองหน้าทีมชาติแอฟริกาใต้และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ มาเป็นทีมงานในตำแหน่งโค้ชที่โฟกัสกับการเล่นเกมรุกเป็นสำคัญ หน้าที่ของเขาจะเน้นไปที่การวางแผนในเกมบุก ผมไม่ได้พูดถึงแค่ตำแหน่งกองหน้า แต่ยังรวมถึงฟูลแบ็กและมิดฟิลด์ด้วย วิธีการเล่นของเราต้องมีความสร้างสรรค์ครับ ซึ่งคนที่ได้รับอานิสงส์ไปด้วยเต็มๆ ก็คือมาคัส แรดฟอร์ด ซึ่งเป็นเจ้าของผลงาน 15 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์รวมทุกรายการของทีมในเวลานี้ และนั่นทำให้เขาจารึกสถิติทำประตูให้แมนยูไนเต็ดเกิน 100 ลูกไปแล้ว ฤดูกาล 2022-23 ดูเหมือนว่ามาคัส แรดฟอร์ด คนเดิมที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเรื่องการจบสกอร์ จิตใจที่พร้อมพุ่งทะยานเรียนรู้ และพัฒนาอย่างต่อเนื่องกลับมาแล้ว เขากลับมาเป็นเหมือนสมัยที่เป็นดาวรุ่งมากไปกว่านั้น การเข้ามาของเอริกเทนฮากตลอดจนการซึมซับแนวทางใหม่ๆ ทั้งในและนอกสนามแข่งของแรดฟอร์ดก็ล้วนแต่เป็นแรงผลักดันชั้นดี ที่พร้อมนำพาให้อดีตเด็กสร้างสโมสรรายนี้ ช่วยให้ทีมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จไปกับฟอร์มการเล่นส่วนตัวในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ